Let's go!
ตั้งแต่ไปกับพี่ไอช่วยแอน save ค่าเดินทางได้เยอะเลย
เพราะ Hilux Revo มีหัวฉีดอัจฉริยะ ไอ อาร์ ช่วยให้เครื่องแรงและประหยัดน้ำมัน
Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมันไปไหนไปกัน
ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง สามสิบ พฤศจิกายน และลุ้นโปรคานิวาวถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
สวัสดีครับ Fox Life Special นะครับวันนี้นะครับมาร่วมการทดสอบนะครับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับในเครือ Stellantis นะครับแบรนด์น้องใหม่เลยนั่นก็คือ Leapmotor ซี สิบ นะครับเจ้าคันนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าตัวรถเนี่ยน่าสนใจขนาดไหนนะครับและที่สำคัญนะฮะวันนี้จะได้ทดสอบนะครับในที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ด้วยในเรื่องของช่วงล่างการตอบสนองของแชสซีตัวรถนะฮะและรวมไปถึงนะฮะประสิทธิภาพสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยตามมาเลยครับ เรามาดู detail ตัวรถกันเลยนะฮะสังเกตนะครับตัวรถเนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงแบบ C เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับลักษณะเป็นนะครับรูปทรงที่เรียกว่าดูใหญ่โตที่ดูเกินหน้าเกินตา C segment ไปนิดหนึ่งนะสำหรับที่ผมมองนะฮะหน้ากว้างครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่ามิลลิเมตรนะครับแล้วก็เราสังเกตไฟหน้าครับ ก็ออกแบบได้เรียกว่าเป็น design language ที่ดูและถ่ายทอดกันคล้ายๆกันหมดนะฮะก็จะเป็นพวกลักษณะ light strip นะฮะ light bar สวยๆนะฮะกันชนหน้ามีความลึกและสูงนะฮะตรงนี้นะครับมีช่องนะครับที่เรียกว่า Active Air Shutter นะฮะก็เรียกว่า Air Vent ที่มัน Active นั่นเอง เอาไว้ไป cooling นะครับพวกระบบ แบตเตอรี่นะฮะสังเกตดีๆครับความเป็นยุโรปนะฮะก็เนี่ยจะสังเกตเกี่ยวกับเรื่อง Air Flow ที่ดีก็จะมีช่อง Air Curtain เรียบร้อย นะฮะ ต่อมาเรามาดูนะฮะ side profile ด้านข้างนะครับ สังเกตตัวรถเนี่ยก็จะมีทั้งความสูง อารมณ์แบบว่ารถครอบครัวแหละนั่งสบายแน่นอน เท่าที่สังเกตนะฮะ wheelbase ครับเป็นจุดหนึ่งของคันนี้ที่เรียกว่าเป็น C segment ที่กระเดียดขึ้นไปทาง D segment แล้วนะครับ ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตร wheelbase ยาวมาก ground clearance อยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลนะฮะก็พร้อมที่จะลุยแล้วก็เจอทุกอุปสรรคก็ไปไหวนะฮะล้อแม็กครับ เป็นจุดหนึ่งเลยนะฮะที่เขาภูมิใจเสนอมาก เพราะว่าในเครือ Stellantis ปุ๊บเนี่ยก็จะได้inspire อะไรต่างๆนะครับมาจากแบรนด์ในเครือนั่นนะครับเราสังเกตดีๆล้อก็จะเป็นลักษณะดีไซน์เหมือน Trident design เหมือนล้อของ Maserati นั่นเอง นอกจากล้อแล้วเนี่ยเขายังเคลมว่านะครับว่าให้ทาง Maserati เนี่ยทำอ่า Research and Development ในเรื่องของการ set up ช่วงล่างด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมจะ insert คลิปให้ดู เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แค่ว่าเอาแบรนด์ในเครือนะครับมาทำเป็น Marketing Gimmick เท่านั้น รถคันนี้นะครับ Leapmotor เนี่ยมันก่อกำเนิดจากที่ประเทศจีนมาก่อนหน้านี้แล้วครับ สี่ ปีแล้วนะฮะ แล้วก็พอมาอยู่ในเครือ Stellantis ปุ๊บเนี่ย Stellantis เนี่ยต้องการให้เจ้า body อ่ารุ่นนี้นะฮะ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยเป็นแบบ global platform ก็คือจะลุยตลาดโลก แล้วโดยเฉพาะที่จะมาลุยตลาดที่ยุโรปเนี่ยช่วงล่างนั้นนะจะ set up คนละแบบกับ Leapmotor ซี สิบ ที่ขายอยู่ในประเทศจีนนะฮะดังนั้นเนี่ย Maserati รับหน้าที่นี้ไปในการ set up นะครับช่วงล่างด้วยการนะครับเอาชุด set up ช่วงล่างเนี่ยโช้คอัพสปริงนะฮะหลาย ๆ อย่างเนี่ยมา set up ทั้งหมดโอ้โหยี่สิบกว่าชุด แล้วทำการ simulate บนคอมพิวเตอร์ฮะแล้วก็มีการพัฒนาให้ช่วงล่างเนี่ยเรียกได้ว่าเกาะถนน อาการโคลงตัวน้อยให้ handling ที่ดีนะครับตามมาตรฐานของรถยุโรป เดี๋ยวเรามารู้กันวันนี้เดี๋ยวผมจะลองขับว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน หน้าเป็นแบบ MacPherson Strut หลังแบบ Multi-Link นะครับก็สไตล์ยุโรปอยู่แล้ว หน้าดิสเบรกมีครีบระบายความร้อนคาลิเปอร์หน้าแบบ single pot นะครับรูปร่างหน้าตาใหญ่พอสมควร ยางครับไซส์จะเท่ากันหน้าหลังนะครับ สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยาง Dunlop e-Sport Max นะครับ ยางสำหรับรถไฟฟ้าโดยตรง อ่ะ เรามาสังเกตครับ ก็จะมีกล้อง สามหกศูนย์ มาให้หมดเลยนะฮะ ในส่วนนี้นะฮะ ประตูนะครับเป็นแบบ seamless นะฮะ ก็เป็นสมัยนิยมเพื่อลดอาการต้านต้านอากาศ มี roof rack มี panoramic roof ที่เคลมไว้ว่า ตอนนี้เนี่ยใหญ่เท่าน้องหมูเด้งแล้วนะ ที่เขาบอกว่าเขา สองจุดหนึ่ง ตารางเมตร ใหญ่ที่สุดใน segment ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว Leapmotor ซี สิบ มาแล้ว ขนาดเท่ากันเลย สองจุดหนึ่ง ตารางเมตร มี roof spoiler ที่ออกแบบแล้วเนี่ย ตรงนี้ผมมองว่าดี ได้กิมมิคเหมือนคล้ายๆ Toyota Noah Voxy ที่จะเป็นนะครับนี่ครับที่ปัดน้ำฝนที่ซ่อนพรางตัวอยู่ตรงนี้ ผมมองว่าออกแบบดีมาก ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ในจุดที่มันขวางลมขวางอะไรตรงนี้นะฮะตรงนี้ดีมากเลย light bar นะครับสวยงามตามท้องเรื่องรถไฟฟ้าแนวนี้ ทุกวันนี้มันเป็น light bar กันหมดแล้วนะครับ แล้วก็บั้นท้ายดูเรียบ ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ดูดีไซน์จะดูเรียบแล้วก็ไม่กระโตกกระตากมากเกินไป สัญลักษณ์ ซี สิบ อยู่ตรงนี้กับฟอนต์ Leapmotor แบรนด์น้องใหม่ที่จะมาลุยตลาดบ้านเรา มาดูกันเรื่องขุมพลังกันนะครับ Powertrain ของตัว Leapmotor ซี สิบ นะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะฮะให้กำลังสูงสุดที่ สองร้อยสิบแปด แรงม้ากำลังดีก็ไม่เยอะมากนะครับแรงบิดนี่ใช้ได้เลยครับ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ Single Speed ครับแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหลังตรงนี้เป็น point สำคัญ เพราะว่าคนที่ชอบเล่นรถขับรถนะครับโดยเฉพาะรถในเครือของ Stellantis รถยุโรปเนี่ยเราชอบรถขับเคลื่อนล้อหลังกันอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพฤติกรรมนะครับในการขับขี่เขาจะเป็นยังไงนะฮะง่ายๆ อัตราเร่งครับศูนย์ถึงร้อยสบายๆครับประมาณอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาที top speed ก็ไปจบที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ครับใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ขนาด หกสิบเก้าจุดเก้า กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง วิ่งได้ไกลนะครับมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร และ สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ถือว่ารับได้นะ ถ้าความเป็นจริงแล้วเนี่ย test ถ้าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวขอยืมมาลองขับไกลๆดู ถ้าใช้ได้สัก สี่ร้อย โลในในในการ test จริงเนี่ยผมมองว่าสอบผ่าน นะครับส่วนในเรื่องของการชาร์จนะครับ Max ดี ซี จะอยู่ประมาณที่ แปดสิบสี่ กิโลวัตต์นะครับก็ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที หรือ สามสิบ นาทีเนี่ยเขาเคลมว่าชาร์จแล้วเนี่ยคุณได้ range กลับมา สองร้อยสิบ กิโลเมตรนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ category ที่ถือว่ารับได้ อาจจะไม่ทันสมัยมากนะครับสำหรับรถไฟฟ้ายุคนี้นะในการ ใช้สถาปัตยกรรมในการชาร์จแบบ สี่ร้อย โวลต์และระดับนี้นะผมมองนะแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดขายเขาเลยก็บอกว่าตัวรถเนี่ย เซตแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในแชสซีครับที่เขาใช้คำว่า cell to chassis นั่นเอง ซึ่งจะทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่ม ความ rigid ของตัวรถเนี่ยดีมาก เดี๋ยวลองดู เอาว่าตรงนี้ก็เป็นคำโฆษณาแต่เดี๋ยวจะว่าเจ๋งไม่เจ๋งเดี๋ยวผมจะวันนี้จะลองซัดในสนามดูครับ frunk หน้าไม่มีนะครับ ก็เปิดโล่ง maintenance นะครับ เอาไว้ช่าง ซี สิบ ครับมาพร้อมกับนะครับ mobile application ที่เรียกว่าทันสมัยแล้วก็เข้าควบคุมได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อก unlock แบบ basic นะ ค้นหาตัวรถนะครับ มีมากมายนะครับ มีกดแตรก็ได้นะครับ <laughs> โอ้โหมีรหัส อ่ะก็ว่าได้หมดนะครับ ทุกอย่างที่คุณอยากจะ access เข้าไปเข้าไปตั้งอุณหภูมิก็ได้ ใช่ไหมเนี่ยเข้าเข้ามาตั้งอุณหภูมิก่อนได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ อ๋อทุกอย่างต้องมี password ในการในการสั่งการนะ เนี่ยสั่งได้หมดเลย ให้ระบายอากาศนะครับตั้งก่อนที่เราเข้าอะไรอย่างเงี้ยตั้งไว้ได้เลย fast cooling ครับทำความเย็นเต็มพิกัด fast heating อ๋อเผื่อกรณีว่าอย่างวันนี้หนาวนะ อยากจะทำระบบอุ่นรอไว้ก่อนก็ได้ เนี่ยครับละลายฝ้าได้หมดเลย เนี่ยฮะตั้งพัดอ่าเนี่ยฮะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นทั้งเบาะเย็นเบาะอุ่นนะครับ สามารถตั้งได้เนี่ยพวงมาลัยอุ่นด้วย อ่าเวลาตั้งก็ถ้ามีรหัสคุณก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเอง ก็เรียกว่าหลากหลายในการ control พร้อมครับ แล้วก็บอก range ที่เหลือ มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับแม่เรียกว่ายังไงดีอะมันดูแล้วก็เป็น pattern เหมือนสไตล์รถไฟฟ้าจีนนะถ้าให้ผมวิจารณ์ตรงๆนะเดี๋ยวก่อนมันก็มี detail ในส่วนที่เขานะครับใส่ใจใน attention to detail ในการใช้เลือกใช้วัสดุเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอ่ะเข้ามานั่งก่อนเลยแล้วกันนะครับ เออภายในก็จะเล่นเป็นสี two-tone นะฮะเป็นหลักเห็นบอกว่าภายในมีให้เลือกสองสีนะครับภายนอกมีเลือกห้าสีแล้วแต่ combination กันครับคันนี้ที่เป็นตัวอย่างที่เรา present เนี่ยก็จะเป็นสีเหมือนเทอราคอตตาเนี่ยแหละสีนี้รู้สึกนิยมมากเลยเนี่ยรถไฟฟ้าจีนนะฮะอันนี้ก็รวมไปถึงของ Stellantis ก็ด้วยก็คือ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยแต่ตรงนี้ผมมองว่าเขาทำได้ดีนะในส่วนของ ในส่วนของ top ด้านบนเนี่ยก็คือใช้เป็นวัสดุหนังสังเคราะห์อะไรฮะแต่เป็นสีดำมันก็จะทำให้รู้สึกว่าไม่ดูแบบแสบตาเกินไปอ่าเขาเริ่มออกแบบแล้วดู เขาเริ่มใส่ใจใน detail สมกับเป็นรถยุโรปนะฮะ ส่วนนะครับหน้า dashboard นะครับมีความเกลี้ยงเกลาเหมือนคล้ายๆรถจีนปกตินะฮะเกลี้ยงมากมีเด่นๆก็คือจะมีหน้าจอกลางขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ จอนี้แบบผมรู้สึกว่าจอมันเหมือน มันเหมือนไม่ใช่ สิบหกต่อเก้าป่ะวะ รู้สึกว่ามันดูกว้างผิดปกตินิดนึงนะอันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะฮะแล้วก็จอคนขับครับ สิบจุดสองห้า นิ้วก็เป็นมาตรฐานที่ดี material ดูใช้ได้นะส่วนตรงนี้ผมชอบมากเขาบอกว่าเขาดีไซน์ให้มันดูลักษณะเหมือนเป็นเปียโน มันดูมีความลึกดีฮะก็เป็นอะไรที่แปลกตา นะฮะแล้วตัวแอร์เนี่ยเห็นบอกว่าก็เนี่ยเป็นแอร์แอร์ vent หมดเลยนะช่องแอร์นี้แอร์เต็มๆเลยนะ ก็เข้ามา control ตัวแอร์เนี่ยเหมือนเดิมครับด้วย หน้าจออยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูปุ๊บ อ่าเนี่ยฮะ หน้าจอนี่ฮะก็จะเป็นแบบสมัยนิยมแบบนี้ เล็งกันไปนะ ก็โอเคนะแล้วต่อมาครับ พวงมาลัยนะฮะก็จะเป็นทรงลักษณะแบบว่าไม่กลมนะฮะสไตล์แบบนี้อย่างว่าครับ ทาง Leapmotor เนี่ยเขาก็ได้ตัว รถเนี่ยมันมาจากทางจีนอยู่แล้วนะครับ pattern ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันหมดนะครับไม่มีอะไรมากระบบ เอ ดัส จัดเต็มนะครับแล้วนี่เห็นมีตัวกล้องด้วยอันนี้ไม่ธรรมดาฮะเห็นเมื่อกี้ฟัง present บอกว่าเขาจะ detect นะครับคนขับพฤติกรรมคนขับตลอดเวลานะ แบบว่าลักษณะว่าถ้าคุณง่วงหาวนอนหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีระบบเตือนว่าให้คุณพักนะคืออันนี้ไม่ธรรมดาไม่ได้ detect จากการที่จับจากแค่พวงมาลัยส่ายไปส่ายมาเขาดูที่พฤติกรรมที่ใบหน้าเลยถือว่าอันนี้ก็ไฮเทคใช้ได้ นะครับลองตรงในส่วนนี้ต่อนะครับ คอนโซล ขั้นกลางนี่ก็จะเป็นแบบ dual layer นะฮะเขาพูดง่ายๆสองชั้นนะครับตรงนี้ wireless charger เปล่าใช่ด้วย นะฮะแต่กี่วัตต์นี่ยังไม่ได้แจ้งไว้นะครับแล้วก็ที่วางแก้วเห็นเคลมไว้ว่า any size ครับ จะเป็นไซส์ไหนก็ได้ครับแก้วกาแฟครับสามารถที่จะล็อกได้แน่นหนาแล้วก็วางได้ลงตัวหมดที่วางแขนโอเคอยู่ในตำแหน่งที่ดีใช้ได้วัสดุครับอันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟัง ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะใช้วัสดุที่เรียกว่าเป็นวัสดุสังเคราะห์หนัง พี ยู อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ Leapmotor ซี สิบ เนี่ยอย่างว่าเป็นแบรนด์ยุโรปฮะก็จะใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะวัสดุสังเคราะห์ที่ใช้ bio นะฮะก็คือนั่นแหละฮะเอามาจาก อย่างพวกธรรมชาติอะไรต่างๆนะฮะที่เป็นส่วนผสมในการผลิตเพื่อทำให้นะครับ ยั่งยืนในเรื่องของการใช้วัสดุแล้วก็รักโลกแล้วก็ไม่ทิ้งขยะ เป็นเป็นเป็นอันตรายแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นมลภาวะกับสิ่งแวดล้อมนั่นเองเลยเห็นบอกว่าใช้วัสดุเป็น ยู อาร์ นี่นะครับใช้ซิลิโคน นะฮะในการทำเบาะหนังนะฮะสสัมผัสเนี่ยมันจะรู้สึกว่านุ่ม นุ่มผิดปกติอะเอาว่าถ้าลองได้มีโอกาสมาดูตัวรถได้มา test drive ด้วยตัวคุณเองคุณจะเข้าใจที่อธิบายนะฮะมันจะนุ่มผิดปกติมากแล้วก็ไม่มีสารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้หรือต่อพวกเด็กทารกเลยนะเขาเคลมว่าอย่างนั้นเบาะนะครับนี่เห็นเจาะรูแบบนี้แน่นอนมะมีทั้งระบบฟังก์ชันเบาะเย็นเบาะอุ่น ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับก็เรียกว่าให้มาพื้นฐานเนี่ยดีมากผมว่าได้ไฟฟ้าคู่หน้ามีเบาะเย็นเบาะอุ่นนะโหแค่นี้ก็สอบผ่านแล้วนะครับอ่ะต่อมาครับตัวนี่นะครับ Panoramic Glass Roof แผ่นใหญ่มากครับเขาเคลมไว้ว่า ใหญ่มาก เดี๋ยวนะปุ่มไหนวะ เฮ้ยอันนี้ทำไมกลายเป็นปรับเบาะเอ้ยแปลกดี เฮ้ยแปลก หรือว่ามันเป็น custom function อ๋อนี่นี่นี่ผมลืมมาโทษทีผมคิดว่าดูแล้วเหมือนตัวรถ นี่ แผ่นใหญ่มากครับ สองจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะครับใหญ่เท่ากับ Aion V เรียกว่าเจ้าตอนนี้ในตลาดนะครับถ้ารถทรงพวกแนว เอส ยู วี แบบนี้นี่ก็มี Leapmotor ซี สิบ เนี่ยที่มี Panoramic Glass Roof แผ่นใหญ่พื้นที่จัดเต็มมาก สองจุดหนึ่ง ตารางเมตรเอาไปเต็มๆเลย โอเคตรงนี้โอ้โหที่วางแก้วหรือเห็นเขาเคลมไว้ว่ามีแปดตำแหน่งเลยนะสอง สี่ หก แปดน่าจะอะไรตรงไหนสักอย่างหรือไม่ตรงนี้ก็เพิ่มอีกโหเยอะเยอะ โอเค มาดูด้านหลังกันต่อนะครับโอ้โหเรียกว่า legroom นี่แค่กะด้วยสายตาเขารู้แล้วว่า นั่งสบายมากเหลือๆครับ โอ้โหเหลือๆเลยโอ้โหหนึ่งกำปั้นสองกำปั้นสามกำปั้นตอนนี้คือเบาะคนขับนี้ปรับปรับมาด้านหลังเยอะไปนิดนึงนะครับผมว่าจริงๆน่าจะเกือบเกือบสามกำปั้นกับอีกสามนิ้วว่าน่าจะได้รถคันนี้เพราะ wheelbase เขายาวมากนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะครับยาวจริง headroom นี่เหลือๆเลยหนึ่งกำปั้น ประมาณหนึ่งกำปั้นกับอีกสามนิ้วครับ ก็เรียกว่านั่งสบาย นะฮะโอ้โห โอโถงนั่งสบาย มีที่วางแขนอ้าวไม่มีที่วางแก้วตรงนี้นะเป็นที่วางแขนปกตินะครับเบาะพับได้แบบอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ ครับ รู้สึกว่าเหมือนจะทิวเอนได้ปะ รู้สึกว่ามันเหมือนจะไม่เท่ากันนะ อ่าปรับได้ อ่าปรับได้อีกนิดหนึ่งนี่ฮะดูตรงนี้นะฮะอ่ามี pouch กระเป๋าจิงโจ้มี ยู เอส บี ซี หนึ่ง เอ หนึ่ง แอร์หลัง นะครับแอร์นี่ปรับมือเลย ปกติ โอเคโอโถงกว้างขวางนั่งสบายผมว่ารถครอบครัวแหละเขาน่าจะชอบแล้วก็ที่สำคัญเห็นดูใน present นะครับตัวเบาะคู่หน้าสามารถพับเอนนอนลงมาแบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลย ก็เรียกว่าจัดเต็มเป็นเตียงก็ได้นะฮะอ่ะไปดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่าตามมาครับ มาดูนะครับที่สัมภาระท้ายนะฮะใช่ช่องนี้หรือเปล่าเอ๊ะไม่ใช่เอ๊ะเขาดีไซน์มาคน คนอิตาลีนี่นิ้วเล็กหรือเปล่าทำไมผมยัดไม่ได้เลยหรือว่าตรงนี้เอ๊ะก็ไม่ใช่อีกเอ๊ะตรงไหนวะโอ้อยู่ตรงนี้ แหม ทำเอางงตลอดแหมเป็น e-latch นะครับอ่ะ เปิดแค่เนี้ย ตั้งใจเปิดแค่เนี้ยโอ้กว้างขวางมากเลย <laughs> ยังไงต่อ อ๋อเปิดให้ครึ่งหนึ่งแล้วนอกนั้นใช้มือดึงผมว่ามันน่าจะตั้งได้นะอันนี้ล้อเล่นล้อเล่น โอเคก็ใหญ่โตดีครับ ขนาดจำนวนลิตรเนี่ยเดี๋ยวลงตัวเลขให้ดูนะฮะ โอ้โหก็เป็นช่องเก็บของนะครับอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ที่น่าตื่นเต้นมากแต่โดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ต้องพับอะไรก็ดูกว้างดี คนที่อยากได้รถ เอส ยู วี C segment ไปใช้ก็น่าสนใจถ้าพับไปแล้วก็คงอย่างเยอะเดี๋ยวลองพับดูดิว่ามันเรียบไหม ปุ๊บอ๋อเรียบเรียบเรียบ พอได้พอได้ ไม่เรียบเท่าไหร่ เชิดเชิดขึ้นนิดนึงแต่พอไหว ก็สบายสบาย พื้นที่เยอะจุของเยอะไซส์แบบนี้ถูกใจนะครับรถครอบครัวอยู่แล้วโอเคประมาณนี้คร่าวๆนะครับแล้วเดี๋ยวไปขับดีกว่าว่าที่เขาว่ากันว่าทาง Maserati เป็นคน set up เลือกช่วงล่างเพื่อเป็นแพลตฟอร์มเป็นแบบ global platform คันนี้นะเจ้า ซี สิบ จะขับดีขนาดไหนจัดให้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถเรียบร้อยนะครับ ในตัว Leapmotor ซี สิบ นะ เดี๋ยวจะได้ ขับกันหลายๆรอบเลยนะครับ อันนี้ U-turn เลยมั้ง U-turn เออเมื่อกี้ดูหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มี ในการปรับแต่งเยอะอยู่นะ ก็หลักๆนะครับ ก็จะมี สี่ โหมดนะครับ Eco Comfort Sport นะครับ ส่วน Custom เนี่ยเมื่อกี้เข้าไปดูก็น่าสนใจเหมือนกัน สามารถปรับแต่งนะครับความแรงของมอเตอร์ได้นะครับ เพราะเนี่ยฮะสามระดับ Smooth Stable นะครับ แล้วก็ Robust Robust ก็คงน่าจะ Sport นั่นแหละ นะครับ แล้วก็ Regenerative เอาแบบไหน เอาแบบ Standard มีสาม เลเวลนะครับ Low Standard High Steering Mode ครับ ตอนนี้ตั้งไว้แบบ Sport มีตั้งระดับนะครับ ความหนักของน้ำหนักตัวของพวงมาลัย สาม ระดับเหมือนกัน โอเค อันนี้ผมก็เอาเซตนี้เลยแล้วกันก็ดูดีนะ ใช้ได้ ตามนี้ feel ตอนแรกรู้สึกยังไง พวงมาลัยนะครับ พออยู่ในน้ำหนักตัวแบบสปอร์ตรู้สึกว่าหนืดดี มีน้ำหนักตัวแบบสไตล์พวกคนที่ชอบขับแบบ รถยุโรปชื่นชอบ อ่ะ เดี๋ยวเราจะ test อัตราเร่งก่อนเลยนะฮะ เพราะตอนนี้น่าจะทำ อัตราเร่ง test ได้ ดีในโหมด custom ไม่น่ามี launch control สาม สอง หนึ่ง ไป ไปนุ่มๆในช่วงแรกนะ ถึงไหม
เจ็ดจุดสองแปด
เจ็ดจุดสองแปด เคไปเท่าไหร่นะ
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า เอาไปเลย อันนี้เบาๆ ฟืบ เฮ้ย ช่วงล่างดีว่ะ เมื่อกี้ไปประมาณ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ นะ ผมว่า control ง่ายมากเลย แล้วก็ตัวรถ body roll ต่ำนะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยพอเรา เราดึงซ้ายดึงขวาปุ๊บ ท้ายเข้ามาอยู่ในร่องในรอยได้แบบง่ายๆเลย โอเค พร้อม ไป เบา นี่โค้งชันนะดู ฟืบมามา ดี ก็โดยรวมก็เนียนๆดีนะ ช่วงล่าง มีความรู้สึกว่าตัวรถมันดู stable ดีครับ ไม่ค่อย อ่า มีอาการเล็กๆนะ เมื่อกี้ท้ายนะฮะ นิดๆ อันนี้เบาเบาเบา เกาะดีครับ แล้วก็นิ่ง นี่เบรก โดยรวมถือว่าเซตมาผมว่ามันดูแน่นๆดีนะตัวรถเอาไปครับ สามสิบ อันนี้โชว์ถึงความว่าตัวรถนี่มีความ rigid ได้ขนาดไหน แรงกระแทกกระทันสะท้านเข้ามารู้สึกว่ารับได้ไป หกสิบ นะเขาบอกใช้ได้นะ เออ โอ้โห อยู่เลยว่ะ เมื่อกี้กระชากมาปุ๊บอยู่เลย นี่เขาให้ออกเลน จริงๆไปเลนนี้ใช่ไหม
ใช่ อย่างนี้ก็ได้
โอเค มาต่อนะ โดยรวมถือว่าผมว่ารถมัน เอาว่าคุณภาพแม่งคือเซตมาช่วงล่างแม่งดีกว่ารถจีนโดยปกติ อ่ะพร้อมนะ เดี๋ยวขออีกรอบนะครับ ศูนย์ถึงร้อย สาม เดี๋ยวผมขอมาโหมดโหมดสปอร์ตแล้วกัน โอเค อ่ะพร้อม สาม สอง หนึ่ง ไป ปุ่มปุ่มปุ่มต้องต้องไม่ได้ไม่ได้เร็วมากนะครับ สองร้อยสิบแปด มา
เจ็ดจุดสี่ศูนย์
เจ็ดจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็ใกล้เคียงเดิม โอ้โห เฮ้ย ดีว่ะ ผมว่าดีนะ เมื่อกี้ผมยัดเข้าไปเกิน limit เลยนะ แต่งพวงมาลัยนิดเดียวเอง พวงมาลัยไม่ต้องใช้เยอะเลย อันนี้เขาทำมาดีจริงว่ะ ช่วงล่าง ผมว่าดีกว่าพวกรถจีนโดยปกติ เยอะนะ ในรูปทรงลักษณะคล้ายกัน นิ่งกว่า โครงตัวน้อย อาการรถค่อนข้างดู อากัปกิริยามันจะดูเชื่องมือมากนะครับ ตอนนี้เปิดหมดนะครับ ทั้งระบบ ตัวช่วยเหลือกับเสถียรภาพการทรงตัวอะไรพวกนี้เราเปิดหมด น้ำหนักตัวพวงมาลัยดี ช่วงล่าง firm แน่น อาการคงตัวน้อยนะฮะ เบรกก็อันนี้ยังไม่ได้ test เบรกอะไรมากนะฮะ ยังต่อไปได้ แต่โดยรวมถือว่าน่าประทับใจ ป้าย โหมดสปอร์ตกับ custom พอเป็นแบบ robust ผมว่าก็คล้ายๆกันนะ ไม่ค่อยต่าง อืมเนี่ยลองเบรกหนักๆดู โอเค ตัวรถก็มีอาการโคลงตัวบ้างนะถ้านี้มาหนัก อืมมันมีระบบเข้าทำงานนะคึกคักคึกคัก ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้ นี่ เซตมาดี เกาะถนนดีครับ ขนาดว่ารูปร่างก็ดูสูงสูงโยงโยงแบบนี้นะก็ไปได้ค่อนข้างโอเค โดยรวมโอเคโอเคเลย รอก่อน ไหลไปครับ เนี่ยฮะ โชว์ความ rigid นะว่าโครงสร้างนะครับตัวถังแน่นนะครับ อันนี้ก็หกสิบได้เข้าไปก่อนดีกว่า ต่อไป lane change นะครับห้าสิบนะฮะ เขาเกินไปเลย โอ้โหตอนดึงนี่คือตัวรถแม่งหยุดเลยว่ะดึงแล้วกระชากกลับอ่ะ ไม่มีแบบฟึกกักกึกกักอะไรเลยนะเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา รูปร่างหน้าตาจะดูไม่ค่อยซิ่งนะแต่ผมว่าโดยรวมแม่งโอเคว่ะเซตช่วงล่างมาโดย Maserati นี่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นคำ โฆษณาเกินเลยหรือจะเป็นกิมมิคนะ marketing เท่าไหร่นะเฮ้ยผมว่าเขาทำมาดี คือเวลาเรากระชากหักหลบนะครับในจังหวะที่ทำเหมือนคล้ายๆ move test หน่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าจังหวะหักปุ๊บตัวรถก็จะมีอาการโค้งนี้แต่พอหักกลับมาอีกทีรู้สึก ท้ายมันถูกดึงกลับเข้ามาแล้วก็หยุดเลยคือรู้สึกโอเคนะมั่นคงดีมากครับในการเปลี่ยนเลนบนความเร็วเขาเรียกว่าฉับพลันเรียกว่างั้นประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนี่ยใช้ได้เลยนี่โดยรวมโอเค แล้วก็การเก็บเสียงดีมากเพราะว่าเมื่อกี้สังเกตแล้วไอ้ตัวกรอบกรอบหน้าต่างเนี่ย สไตล์รถยุโรปเลยก็คือกรุด้วยสักหลาดนะครับรอบเลยเต็มบานเลยก็รู้สึกว่าเออตัวรถมันโอเคแต่โดยรวมโอเคนะเนี่ยผมว่าความ งานประกอบ ดูแน่นดูเงียบ เนี่ยแล้วมันจะมีเสียงฮัมนะฮะ ต่อออกลำโพงข้างนอก ในความเร็วต่ำในการที่คุณ cruising ขับไปตามซอยแล้วคุณไม่ต้องกลัวครับว่า เราจะขับไปใกล้ๆนะครับคนเดินถนนแล้วเขาไม่รู้ว่ามีรถไฟฟ้ามาเนี่ย มักจะเจอปัญหานี้ส่วนใหญ่แต่ Leapmotor ซี สิบ มีนะครับ ดังมันจะดังตั้งแต่ศูนย์ถึงสามสิบโอเคสาม สอง หนึ่งไปโหมดสปอร์ต
เจ็ดจุดสามศูนย์
โอ้ก็ใกล้เคียงกันทุกรอบจัดไปครับ โหเนี่ยแม่งโคตรดีอ่ะ โอ้โหโคตรนิ่งอ่ะจริงจริงจริงอันนี้นิ่งจริง ผมเข้าไปเท่าไหร่ไม่รู้นะเมื่อกี้ไม่ได้ดู ก็น่าจะเร็วกว่าที่ที่ที่เขากำหนดหน่อยนึง เฮ้ยโอเคอ่ะโอเคมากปกติถ้าเป็น รถไฟฟ้า จี ซี เอส ยู วี หรือจะเป็นลักษณะแบบราคาประมาณล้านนิดๆหรือไม่ถึงไม่ข้ามล้านเนี่ยโหลักษณะเมื่อกี้เปลี่ยนเลนบนความเร็วค่อนข้างสูงงั้นผมว่าไปแล้วล่ะ มีอาการออกแล้วล่ะ ดีครับดีมากสำหรับคนที่ชื่นชอบการขับนะครับ ก็น่าจะมาลองคันนี้ดู อันนี้ไม่เชียร์แรงนั้นเพราะไม่ได้ตังค์ <laughs> คุยกันตรงๆ อ่ะ รอบนี้ก็พอละ ฟื้อ เบรกเบา steer ไปเออ โอเค trail brake เข้ามาหน่อยดี อันนี้เบรกหนัก อืม เนี่ยมันก็ระบบมันก็ตัดให้นะครับ เอาว่าสุดท้าย อืม ตัวเราอาจจะโค้งๆหน่อย เพราะว่าเบาะมันไม่ได้ออกแบบมา support เราให้เราขับขนาดนี้นะ มันก็เลยหลวมๆนิดนึง นี่นี่ ใช้ได้ใช้ได้ เขาเรียกว่าลุยและบูได้ในระดับหนึ่งเลย อาจจะไม่มากนะครับ แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะ ผมว่าดีกว่าที่เซตมา standard หลายๆคัน เดี๋ยวผมขอรอเนี่ยตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอเขาไปก่อน ไป ใช้ได้เลยวะ กวาดไปแล้วหนึ่ง <laughs> กล้องไปหรือเปล่า <laughs> อันนี้ตั้งใจมาแบบเกิน limit เยอะนะ สาม สอง หนึ่ง ไป โหมดสปอร์ตล้วนๆ เฉลี่ยอยู่ เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ ตลอด
เจ็ดจุดสามห้า
โอ้โห เร็วเร็ว โอ้โห เนี่ยแม่งโคตรดีอ่ะ แต่ผมว่าไอ้จุดที่ทางทีมงานเขาเซตไว้ให้อ่ะ ผมว่าตรงนี้ยังไม่ถึงกันนะ เป็น เป็น mousse test เต็มเลนนะ จะรู้สึกได้ว่าเหมือนครึ่งเลน พอดึงกลับมันง่ายเป็นนิดนึง ถ้าเต็มเลนนี้ผมว่าอาการน่าจะส่อมานั่นเยอะกว่านี้ พอเมื่อกี้รู้สึกว่าใช้พวงมาลัยองศาน้อยมาก ได้ แต่โดยรวมน่าประทับใจนะ เพราะว่ารถมันไม่ได้คาดคิดว่ามันจะขับได้ ได้ค่อนข้าง dynamic ขนาดนี้ ทรงแม่งเหมือน อี คิว บี อ่ะ แต่นี่นะครับพอเราเบรกปุ๊บก็รู้สึกว่าช่วงล่างจะมีอาการแบบย้วยๆนิดๆนิดๆ ใช้ได้ control อยู่ จุดเดียวเลยนะ ถ้าจะขับใน dynamic อย่างนี้ อาจจะต้อง <laughs> หาเบาะที่มัน support มากกว่านี้ ตัวที่ดูเทไปถูก แรงจีเหวี่ยงออกตลอดนะครับ อัดไปเลย หกสิบ ไป โอ้โหใช้ได้ว่ะ เหมือนเมื่อกี้จะหลุดแต่ไม่หลุดนะโอ้โห โอเคแล้วนะ พอแล้วครับ วนออกเลย ก็เรียกว่าเป็นรถที่ อันนี้ไม่กังขานะครับว่าที่ช่วงล่างเขาจูนโดยของ Stellantis เนี่ยก็คือ Maserati เนี่ยยอมรับครับว่าใช้ได้นะครับตัวรถนิ่งมากอาการที่เรา control ในการทำ moose test หักหลบกรวยนะฮะเราจะเห็นเลยว่า ตอนหักกลับเข้ามานะครับในในเลนสุดท้ายเนี่ยตัวรถนิ่งเลยนะฮะอันนี้มีอาการจงใจที่ไปเร็วกว่ากำหนดนิดนึงแต่โดยรวมผมถือว่าผมประทับใจนะถือว่าเป็นรถที่ขับดีเกินหน้าตาเขานะครับแล้วก็ราคาที่ทำตลาดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับตัว Leapmotor ซี สิบ คันนี้คนไหนที่สนใจนะครับอยากได้ C เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับจากค่าย Stellantis เนี่ยก็ลองดูครับ ลองไปหาโอกาสนะครับ test drive ดูแล้วกันว่า คุณจะถูกใจไหมแต่เรื่องของ handling ในเรื่องของ maneuvering ในการ handling ในสนามเนี่ยโอ้โหวันนี้พิสูจน์ได้และเห็นชัดๆเลยนะครับว่าตัวรถนี่ถูกเซ็ตช่วงล่างมาดีใช้ได้เลยดีกว่านะครับหลายๆแบรนด์ในท้องตลาดที่ตอนนี้เป็นรถ C เอส ยู วี จากประเทศจีนที่เป็นรถไฟฟ้าด้วยซ้ำนะฮะอันนี้โอเคแต่ส่วนเรื่องความคุ้มค่าในการใช้งานเนี่ยคุณตัดสินใจเอาเองละกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าช่วงนี้นะครับหลังจากปรับกลับมาจากปีใหม่เนี่ยแน่นอนครับมีการจองรถรถยนต์เนี่ยมา test drive เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยยังไงช่วยติดตามนะครับปักหมุดไว้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับก็ถือโอกาสขอสวัสดีปีใหม่ไปเลยนะครับขอให้ทุกคนนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็เที่ยวให้สนุกนะครับพบกันใหม่สวัสดีครับ